ถ้าใครแพ้โดนเขียนหน้าแล้วส่งไปหาคนที่ชอบแล้วก็ต้องบอกชอบคนนั้นด้วย
ไปกันเลยว่าชาโบ อ่านไป
สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิงแฟมิลี่
โอ้
นะคะทุกคนนี้นะคะเป็นวันหยุดของเราแล้วเราก็ซื้อนี่เลยซื้อการ์ดมาเล่นคือเบนไม่เคยเล่นเลยเว้ย
ย โปเกมอน
แต่โบเล่นเก่งใช่ปะ
ถามว่าเล่นเก่งไหมโบเคยเล่นแต่ก่อนตอน1 ปีที่แล้ว
แล้วโบก็มาชวนเบนเล่นอ่ะทุกคนคิดดูแล้วคือเบนเล่นไม่เก่งอ่ะ คือเบนเล่นไม่เป็นเลยดีกว่า
แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไงแต่ว่าซื้อภาษาไทยมาเพราะจะได้อ่าน
นี่เลย
skill ออกเพราะว่าโบ๊ทอะโง่นะครับไม่เก่งอังกฤษ
นี่นะคะที่เราซื้อมาก็คือโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะคะ V Starter Deck Buddy นะคะคือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็เป็นตัวใหม่คือปกติการ์ดอะที่เขาเล่นกันจะเป็นภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
แต่นี่คือเป็นภาษาไทยอะทุกคนซึ่งเราก็จะมาลองเล่นกันก็ถ้าใครแพ้ก็ต้องโดนทำโทษ
ทำโทษอีกแล้วเหรอ
ให้ฉันชนะนะทุกคนโอเคเตรียมถ้าใครแพ้โดนเขียนหน้าแล้วส่งไปหาคนที่ชอบแล้วก็ต้องบอกชอบคนนั้นด้วย
ใคร
เอ้ยโบชอบดาว TikTok อะไรเงี้ยแล้วโบก็เขียนหน้าใช่ปะส่งไปให้ดาว
ทำ
TikTok ใช่ไหมแบบเขียนหน้าส่งรูปตัวเองไปแล้วก็บอกว่าผมชอบพี่นะครับโอเคปะดิว โอเคนะกติกาคือจริงๆอ่ะคือต้องเล่นแบบว่ามี6การ์ดด้วยกันนะคะเขาจะมีการ์ดรางวัลให้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหยิบได้6การ์ดเนี่ยคือจะจบเกมแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราอาจจะใช้เวลานานหน่อยเราเอาครึ่งนึงละกันเอา 3
เราจะมีการ์ดรางวัลอยู่6ใบถ้าเกิดเราโจมตีฝั่งนั้นได้6การ์ดเนี่ยเราจั่วขึ้นมาตาม skill แล้วถ้าเกิด
ใช่เราหยิบขึ้นมาได้
ใช่แล้วถ้าเกิดใครจั่วการ์ดถึง3ใบกับคนนั้นชนะ
ใช่ถ้า6ใบอาจจะนานไปเราก็เลยเอาแค่3ใบก็พอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอ่ะได้หยิบการ์ดก่อนฝั่งตรงข้ามก็จะโดนเขียนหน้าโอเคปะเท่ากับเราจะโดนคนละ 3ครั้งก็3คนอ่ะแกก็คิดเอาละกัน
ใช่ เขียนทำไมอ่ะ โอ้ หลายคนเลยแหละแต่3คนน่าจะคัดยากอยู่แหละ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะนะคะนี่นะแกะง่ายๆเลยทุกคนก็แกะออกมาก็จะมีอยู่ข้างในนะจ๊ะ
แต่มา
อันนี้เป็นคู่มือนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบไม่เคยเล่นเป็นมือใหม่ก็อ่านคู่มือไปด้วยภาษาไทยหมดเลยน้องๆไม่ต้องกลัวนี่นะ
เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นแบบโจมตีแล้วเสียเลือดแล้วก็วางไอเนี่ย
เสียเลือดอ่ะ ก็หยิบตัวนี้มาเนี่ยแล้วก็ไปวางไว้ว่าแบบเสียแต้มไปเท่าไหร่เสียเลือดไปเท่าไหร่อะไรอย่างงี้อันนี้นะคะอันนี้คือบอกเลยว่าคือมีทั้งหมด60ใบคือแบบว่าสามารถเล่นได้เลยนี่60ใบนะจ๊ะทุกคนแบบนี้เอาเลยปะกลัวแพ้ว่ะพอเราแกะกล่องออกมานะคะก็คือมาแบบเป็น starter ก็คือแบบครบอะนะคะเราก็จะมาดูข้างใน
แล้วก็มีตัวเก่งประจำ deck นะครับ
ของคุณได้ตัวไหนครับในโชว์ให้กล้องครับ
ของผมได้ไฟเอโรวีเป็นของผมเป็นธาตุไฟนะครับ
ทำไมของเมย์ได้น่ารักมากเลยอะอีวุย
ใช่อีวีนี่เก่งนะน่ารักด้วย
อีวุย คือเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นมวยคู่เอกอะเป็นแบบเด็กที่แบบเป็นตัวเก่งอะไรแบบเนี้ยทุกคนซึ่งแบบเขาก็จะมีเนี่ยพลังงานตรงเนี้ยคือแบบเลือดเยอะอะ
อีวี
เลือดเยอะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะแล้วก็ตัว V แบบ V อย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นตัวเก่งอะของแกได้อะไรนะของแกได้เท่าไหร่
ไฟโลวี
ของฉันน่ารักกว่าฉันชนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวเราเล่นก่อนเล่นเราต้อง
ก็ สับนะครับผมวิธีสับก็
ขอบคุณนะเริ่มยัง
สับเริ่มเลย
ตื่นเต้นอะ ไม่เคยเล่นเลยทุกคนแพ้แน่เลยว่ะส่งให้ใครดีวะรูปเนี่ยคิดหน้าผู้ชายแล้วตอนเนี้ยนี่ทุกคนแล้วเราก็ต้องสลับกันสับนะแต่เบสว่าน้องๆน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วปะ
เนย์มาร์เหรอ ใช่
ใช่ปะน่าจะเป็นเบสเนี่ยแหละที่เล่นไม่เป็น
ใช่ ใช่เพราะว่าเบสถึงยุคที่แบบว่าซื้อกระเป๋า
ไม่เบสยังไม่แก่เบสยังไม่แก่
พอสับแล้วเราก็ต้องเป่ายิงฉุบก่อนนะครับว่าใครจะได้เล่นก่อนนะ
ใช่ก็ถ้าเกิดใครเล่นก่อนคนเล่นก่อนก็คือจะเป็นคนตั้งเกมใช่ไหมแต่ว่าใครเล่นคนที่แบบเล่นคนที่สองอะหลังคนแรกอะคนนั้นจะแบบได้มีสิทธิ์โจมตีเว้ยโอเคสับเสร็จแล้วยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใช่ หัวใจชนะทุกอย่าง
<laughs> เย้ เอาไปให้แฟนกันไปทำไมยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เอามาแพ้เหรอครับเนี่ยแล้วก็เราเป่ายิงฉุบกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องจั่วการ์ดขึ้นมือ7ใบนะครับ
ครับผม ครับผม
1 2 3อุ๊ย4ไอ้5อุ๊ย6 7อุ๊ย
อะไรวะแต่ว่าเวลาที่เราอ่ะจั่วขึ้นมาแล้วนะทุกคนเราต้องมีตัวพื้นฐานก่อนซึ่ง
ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะคือ
ก็ไม่สามารถลงล่าง 1 ล่าง2 หรือว่า
มัน ใช่เราจะไม่ใช่เราจะวางไม่ได้แต่อันนี้คือในมือเบสมีในมือแกมีไหม
ใช่ ไม่มี
โกหกแกจะทำใหม่ฉันรู้มองตาก็รู้แล้ว
ไม่มี
แกมี
มีแต่ล่างสอง
อ้าวถ้าไม่มีเอาให้กล้องดูดิ
ผมมีแต่ล่างสองจริงๆอ่ะว่าเดโม่ด้วยเอา
จริงปะ
เบิ้ง
ถ้าแกไม่มีจริงแกต้องให้ฉันดูได้ในกลางออกมา
ให้เอาโอ้ มีแต่ล่างสองไม่มีพื้นฐานเลย
เออไม่มีจริงๆว่ะ โบทสับใหม่แต่เบสมีแล้วเบสวางเลยนะเบสวางไว้ก่อนเลยนะแต่ยังไม่ให้แกดู
อ่ะ
ต่อไปนะคะเราก็ต้องวางการ์ดรางวัลนะคะ6ใบด้วยกันแต่คือในกติกาของเราก็คือแค่เปิดการ์ดรางวัล3ใบเมื่อกี้โบ๊ทเขาไม่ได้การ์ดพื้นฐานใช่ไหมคะคือกติกาน่ะเบสก็จะได้เพิ่มอีก1ใบนะคะเพราะว่าโบ๊ทเขาดวงไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> เราก็เลยมีสิทธิ์ที่จะหยิบขึ้นมา1ใบเท่ากับว่าฉันเป็นต่อเพราะว่าฉันมีการ์ดเยอะกว่าแกจบนะภูยอมแพ้ไปมาหยิบโทรศัพท์มาส่งรูปเลยเอาดิเริ่มดิ
ถึง turn จั่วการ์ดหนึ่งใบจบ turn ครับยังไม่ตีนะว่ายังไม่ตี
ทำไมยังไม่ตีอ่ะ
ขี้เกียจ
ฉันก็
ดูเชิงแป๊บหนึ่ง10 damage เองเหรอครับท้อแท้พระนครจริงๆเลยอ่ะโอ้
ทำไมวะ
ผมก็เหลือ50แล้วเนี่ยลดไปแค่10เองอ่ะโอ้
นี่นะเบสจะวางตัวนี้นะคะนี่นะ คือพอแปะแล้วเนี่ยเบสสามารถหาโปเกมอนอีก1ใบมาวางไว้ได้เลยซึ่งหาแบบเปิดดูได้เลยนะแบบเลือกได้เลยอ่ะทุกคนก็ไม่ต้องทายนะเบสจะเลือกตัวไหนอ่ะ
อีวุย
แกตายแล้วบู
เฮ้ย
แกตายแล้วนี่ตัวสำรองเบสโคตรโหดอะบอกเลย
ยัง บอกเลยว่ายัง
เบสโจมตีเลยจิก10นะคะตรงนี้เขาจะเขียนบอกอยู่นะว่าเราสามารถตีได้เท่าไหร่นี่
ลดน้อยอ่ะครับโจมตีเสร็จคุณต้องจบเทิร์นนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ
จิก 10 นะครับจบ turn ครับ
ถึงเทิร์นเราจั่วกันหนึ่งใบแล้วเราก็ต้องวางอันนี้ครับอันนี้ล่างหนึ่งครับเราวางไว้ครับ
แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
รู้ได้ไงแล้วโบขอวางอันนี้ครับโจมตีเบส20ครับที่
ถ้าอะไร
ดีด
20นะงั้นก็ต้องวางไว้แบบนี้ทุกคนพอเราเสียเลือดใช่ปะ
เบสเหลือ 40
ก็มันยังไม่ตายอยู่แล้วเว้ยเดี๋ยวเราจะเลือกพลังงานพื้นฐานนะคะคือตัวนี้นะคะแปะให้น้องอีวุยอันน่ารักของเราน้องจะได้มีพลังงานกับเขานะลูกพอเบนให้พลังงานน้องอีวุยไปแล้วนะทุกคนเบนก็จะเลือกเบนจะแปลงร่างแล้วนะ
มูเยนอยู่
<laughs> นี่จะแปลงร่างนกนะคะนี่
แปลงร่าง
ทำอย่างนี้นะทุกคนพอเราแปลงร่างใช่ไหมเราก็ทับไปใช่ปะแล้วคะแนนตรงนี้เนี่ยเลือดที่เราเสียแล้วก็วางไว้ซึ่งตรงนี้นะคะความสามารถก็คือว่าสามารถหยิบขึ้นมาเนี่ยจั่วขึ้นมาได้3ใบนะคะแล้วก็เลือกพลังงานได้1แต่ว่าถ้าเราจั่วขึ้นมาแล้วมันไม่มีพลังงานเราก็เลือกไม่ได้นะ
ใช่
นั่นไงว่าแล้วไม่น่าพูดเลย <laughs> ไม่มีพลังงาน
ดวงไม่ดี
แล้วก็ต้องสับใหม่ค่ะเพราะเราไม่ได้พลังงานนะคะเบสตีไม่ได้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้หยิบขึ้นมาแล้วไม่มีพลังงานก็จบ turn
โบทขอใช้อันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันออกหัวพี่เบสจะไม่สามารถเอาอีวุยมาได้ครับแล้วมันออกก้อยพี่เบสจะเอาอีวุยมาได้ครับโบทจะใช้เหมือนกรรมการฟุตบอลฟีฟ่านะครับที่เขาทำอย่างนี้นะครับ
ลีลาว่ะ
อ้าว
แกเอาอีวุยออกมาเหรอ
เอาใหม่ครับ
ไม่ได้โบทเขาอยากเจออีวุยนะคะนี่ อ่ะ
โอ้ย
มาจบ turn ยัง
โจมตี damage 20ครับ
เฉยๆเพราะว่าอีวุยเป็นเก่ง
เจอแล้วครับรอรับชะตากรรมเลยครับโบ๊ท โอ้ยน่ากลัวจังเลย
มาเถอะ
เจอตัว <laughs> ผมได้ตัวนี้ครับ มันเป็นโปเกมอนปลอมนะครับถ้าเราใช้นะครับเราสามารถหาโปเกมอนได้นะครับแล้วก็ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับผม ถ้าเกิดเราหยิบมานะจริงๆโบ๊ทจะเอาตัวที่แบบเบสไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ตัว V อะและจุดอ่อนของพี่เบสนะครับจุดอ่อนของพี่เบสก็คือถ้าเป็น
จุดอ่อนของฉัน
ต่อสู้นะครับมันจะบวกคูณ2นะครับผมซึ่งถ้าโบ๊ทตีอ่ะพี่เบสก็ต้องตายนะครับ
เออว่ะจุดอ่อนเบส โดนคูณ2จริง
งั้น
โบ๊ทแกไม่อยากส่งหาเน็ตไอดอลอ่ะแกคิดดีๆ
ไม่เอาครับเราค่อยเจอตัวจริงแล้วบอกความในใจ โจมตี
ยังไงเบสก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าโบ๊ทพลิกมาคือตรงเนี้ยโบ๊ทอ่ะ
ยังไงโปเกมอนของพี่เบสเขาก็หมดสภาพนะท่านผู้ชม
ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยโบ๊ทมี130ใช่ปะ
แล้วก็คูณ2
แล้วตรงเนี้ยจุดอ่อนของเบสก็คือโดนคูณ2เท่ากับ130คูณ2ก็จะเท่ากับ260แล้วตรงนี้เนี่ยเบสมีอยู่แค่190โปเกมอนเบสหมดสภาพแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโบ๊ทก็มีสิทธิ์หยิบการ์ดรางวัลแต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยของเบสอะ
หยิบ เฮ้ย มันเป็นวีทุกคนโบทสามารถหยิบได้2ใบ
เป็น V ใช่
อันนี้นะแล้วก็อันนี้นี่ครับ
อ่ะแล้วก็หยิบแล้ววางไว้ตรงนี้วางไว้เฉยๆก็เท่ากับเบสต้องส่งให้2คนเลยดิเพราะว่าโดน2ใบ เขียนด้วยใช่ไหม
เออ
ย้ำไปเลยย้ำไปเลยเออ
นึกว่า
พยายามมากัน
ทำอย่างนี้ทุกวันนะแข่งกันทุกวันนะ นี่ครับ
น่าเกลียดอ่ะส่งหาคนที่ชอบเปิด IG ดูแล้ว เขินน่ะแล้วคือไม่เคยไดเรกไปแต่เขาไม่ตอบ บอกว่า เขินอะ ฉันรักเธอมากสองคนเลยเหรอ
สายรักอยู่เนี่ย
เขิน ที่สนามบอลอยู่นะคะ พอเล่นต่อตาเบสแล้วใช่ไหมโอเคของเบสนะคะเบสก็จะ
เอาตัวนี้เพราะว่ามันหมดสภาพแล้วอีวุยหมดสภาพแล้วเหรอลูกน่าสงสารจังเลย
เอาตัวนี้ดันขึ้นมา แล้วเราก็จั่วขึ้นมาหนึ่งใบนะจ๊ะนี่เบสจั่วขึ้นมาแล้วเบสจะใช้เลยเพราะว่ามันดีมากตัวนี้ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลังงานคูณ2นะจ๊ะทุกคนทุกครั้งนะคะน้องๆพอเราแบบวางเสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้เนี่ยคือเราจะเอาไปสู้กับโบใช่ไหมเราก็ต้องวางสำรองไว้นะคะเราก็จะวางตัวพื้นฐานเอาไว้เพื่อแบบว่าก็เราก็มีสำรองไว้ก็ดีกว่าเราจะได้แบบว่าสู้ได้ไงโจมตี
โอ้เหลือแค่50เองอะถึงเวลาสวนกลับแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วอะคือแบบมันก็ชนะแล้วอะ
โอ้ยจะส่งหาใครดีวะ
งั้นโวจะโจมตีแล้วละกันไปกันเลย ว่าเจอโบ อ่านดูแป๊บ เจอโบได้ โจมตี130คูณไหม โจมตีเลยมาเจอโบ เจอโบได้ โจมตี
โบเสียสละปะ
อิสระเลย
รอบนี้โบส่งหาเน็ตไอดอล
อิสระ
โอเคโบเสียสละ พูดแล้ว หลับตา
จะกันตีได้เลย ขนาดคนชนะยังโดนขนาดเนี้ย
เฮ้ยขออีกขออีกขออีก
ถ้าบอลแพ้มันจะโดนแค่ไหนอ่ะ ขอสองคนนะ
ไม่เอาไม่ดูด้วยว่าใครโอ้ยขอสองคน มันชนะนะแต่มันขอสองคนดูดิ
ขอคนเดียวนะ
ใครขอดูก่อนโอ้ยขอดูก่อนว่าใครไม่ห้ามฉันแหม จะส่งให้ฉันทำไมดาว TikTok อ่ะคนนั้นอ่ะที่โบ๊ทเปิดรูปให้ไปดูว่าสวยสวยสวยอ่ะ
ไข่อ๋อ ไม่กล้าส่งเลยอ่ะโอ้แม่เจ้า
ใครตอบว่าอะไร ใครตอบ ใครตอบ
คุ้มคลิปนี้คุ้มหมด เจ้าหน้ นะทำอะไรต่อนะลืมเลยแกส่งแล้วใช่ปะเขาตอบไหมดูด้วยเช็คด้วยเผื่อเขาตอบส่งจริงปะเนี่ยเอามาดูดิ
ผมก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยมันส่งไปจริงๆว่ะ FC นะครับทุกคนเราก็จบแล้วนะคะเพราะว่าเบสอะสู้ไม่ได้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ สุดๆแล้วนะคะคนที่ชอบตอบนี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะก็คือเราอ่ะจะเอามา unbox กันดีกว่าคือเราอ่ะจะเอามาเสริม deck นะคะทุกคนตัวนี้ก็คือจะเป็นโปเกมอนการ์ดเกมใช่ไหมคะ Sword and Shield Shiny V Max Set A กับ Set B นะคะข้างในนี้ก็จะมีโปเกมอน
ปิกาจูลิซาดอน
อะไรแบบนั้นเยอะแยะมากมายคือก็จะมีการ์ดที่แบบว่าสวยๆเนี่ยนะคะจะมีมากมายกว่าที่เราเล่นนะคะและที่สำคัญนะคะตัว V ที่เบสบอกเนี่ยอย่างเงี้ยเก่งๆอะไรแบบเนี้ยก็จะมีด้วยในนี้นะคะโอเคค่ะก่อนที่เราจะ unbox เดี๋ยวเราจะเคลียร์โต๊ะก่อนเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าข้างในนี้เนี่ยสวยขนาดไหนนี่นะทุกคนเราก็จะแกะทีละกล่องเอากล่อง A ก่อน นี่ทุกคนเขามีร่องให้อยู่แล้วใช่ปะกดเข้าไปนะเฮ้ยแต่นี้ก็น่ารักนะ
Oh my god.
โอ้อะไรเบอร์นั้นวะนี่นะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะข้างในทุกซองนะคะทุกคนก็จะมีการ์ดฟอยล์ให้เราอยู่แล้วแน่นอนการ์ดฟอยล์ก็จะแบบสวยๆระยิบระยับไม่ใช่แบบกระดาษแบบที่เราเล่นเมื่อกี้
Energy
เห็นไหมความแตกต่าง
Thunder ตัวนี้โบ๊ทเคยเอาไปดีด
นี่คือจะอยู่ในการ์ดของทุกการ์ดอยู่แล้วซึ่งการ์ดฟอยล์เนี่ยคือมีมูลค่านี่นะคะในซองอ่ะก็จะมี4ใบ1
ของโปเกมอน
2 3ใบที่4เนี่ยจะเป็นฟอยล์อุ้ยทุกคนไม่ได้แบบนี้
เฮ้ยโบ๊ทได้แบบเป็นแบบสีแบบชายนี่
ดูดิดูดิให้มาดูใกล้ๆคือ pattern มันจะแบบว่าปะตรงรูปอะของโบทนี่คือสีก็เปลี่ยนด้วยนะจริงๆตัวนี้เป็นสีขาวแต่ว่าพอมันเป็น
มันจะเป็น
shiny ใช่ไหมก็จะเป็นสีดำกล่องนี้นะคะมีทั้งหมด30ซองเท่ากับว่าเราจะได้แบบฟอยล์นะคะ30ใบด้วยกันทุกคนก็คือจัดได้ว่าคุ้ม
เฮ้ยปิกาจูปิกาจูปิกาจูไอ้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 
ทุกคนไม่ได้บิกาจูนะคะ
ขอเบิ่งหน่อย
ไม่คือตัวนี้คือตัวที่อยู่หน้ากล่องเลยทุกคนนี่เห็นปะคือเป็นตัวที่ใหญ่แล้วก็ตรงนี้เนี่ย300อะทุกคนคือเรียกได้ว่าพลังเขาเยอะมากอุ้ย
เฮ้ย
อะไร
ซามิกาต้าการ์ดยกเลยนะ มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสีรุ้งอะทุกคนมันเป็นกาบเพชรอะผมได้นะทุกคนมันอาจจะมีแบบใบเดียวในกล่องนะมันเป็นแบบ Amazing Rare
มา
ว้าย
อุ้ยได้วี
เฮ้ย
นี่เป็นไงบอกแล้วนะคะที่สำคัญก็คือพลังงานเยอะมากเยอะกว่าตัวที่เราเล่นเมื่อกี้อีกอะ
นะครับ ผมก็ ไม่ได้แพ้อะไรจากพี่เบสหรอกครับผมก็ได้วีเหมือนกันอะแบบเหมือนในกล่องเป๊ะเลยอะ
ขิงทำไมวะตัวนี้พิเศษด้วยนะคะทุกคนเป็นแบบว่า Shiny V นะคะปกติเนี่ยน้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแบบว่าระยิบระยับเป็นฟอยล์อย่างนี้อันนี้ก็ได้
คอย
V อีกแล้วค่ะทุกคน
นี่มันเหมือนในกล่องด้วยนะ เนี่ย
ใช่อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ V Max อ่ะโอ้
เฮ้ย
อันนี้ดีอ่ะเซคิงทันชัน V Max นี่เนี่ยข้างบนเนี้ยที่เบสจัดไว้อะสวยหมดเลย
เฮ้ยลูคาเลโอตัวนี้บอกโคตรชอบเลย
ทำไมมันเป็นไงตัวนั้นอะ
มันเก่งไงมันเป็นหมาจิ้งจอกมันเท่มากเลยนะมันชอบอยู่เงี้ยแล้วมันก็กระโดด คล้ายๆนินจาโบทชอบตัวนี้มันเป็นไอดอล
สรุปนะคะเราก็ได้แบบฟอยล์แบบธรรมดานี่นะคะตรงนี้คือจะเป็นแบบธรรมดาเนาะซึ่งก็เป็นแบบฟอยล์แบบคล้ายๆที่เราเล่นนะคะซึ่งขยับขึ้นมา
ส่วนอันนี้ ชายนี่
ใช่ตัวนี้จะเป็นแบบ shiny นะคะซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับตัวฟอยล์ธรรมดาก็คือจะ
Yes.
ขยับเลเวลขึ้นมาอีกอันนี้เป็น V นะคะซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับ V ที่เบสเคยเล่นไปเมื่อกี้ดูจากภาพดูจากอะไรอย่างนี้ต่อมาอันนี้คือตื่นเต้นมากที่เบสตื่นเต้นก็คือเป็น
Yes. Asman? Yes. Yeah.
V Max นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็หายากนะ
Yes. Wow, really good.
ก็หายากไงเพราะว่าเนี่ยได้ตรงปกพอดีเป๊ะเลยนะคะตรงกับกล่องตัวนี้เนี่ยคือเป็นทั้ง
Yeah. Yes.
V แล้วก็เป็นทั้งแบบ Shiny
Yes.
ค่าโจมตีนี้ก็มีแบบมีความพิเศษอะทุกคนสีก็พิเศษนะคะแต่ตัวนี้ที่โบ๊ทได้เนี่ยคือเป็น
Yeah. Yes. Yes.
Amazing Rare ด้วยความที่หายากนะคะทุกคน
Yes. Amazing. Yeah.
คือหายากมากแต่ว่าก็การันตีว่ากล่องเนี้ยคือได้แน่นอนเพราะเราซื้อมาแล้วเราได้ทุกคนแล้วก็
Yeah.
V กับ V Max นี่คือถ้าใครที่ไม่เคยเล่นแบบเบสก็คือจะงงว่าเอ๊ะทำไมเป็น V กับ V Max นะคะคือโปเกมอนอ่ะเขาจะแบบพัฒนาแปลงร่างได้ใช่ปะ V ก็เหมือนกัน V ก็แปลงร่างได้ก็ V ก็จะแปลงร่างมาเป็น V Max นะคะเช่นอย่างตัวนี้นะคะ
Yes. Boom. Yes.
น้องตะขาบของเราก็สามารถอันนี้คือ V ธรรมดาก็จะแปลงร่างมาเป็น
Look.
V Max ได้อย่างเงี้ยเห็นปะพลังงานก็จะบวกขึ้นสุดท้ายแล้วโปเกมอนเหมาะกับแกที่สุดเว้ยเพราะว่าแก้มมันแดงเหมือนกัน
Let.
เซต B นะคะคือแบบนี้เนาะเซต A นี้คือเราเปิดไปแล้วเนาะเราก็จะเห็นความต่างได้เลยว่าดูจากรูปแล้วเนี่ยจะเป็นคนละประเภทเลยนี้ก็คือจะเป็นคนละประเภทด้วยรูปของแพ็กเกจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ประเภทไหนก็คือสามารถดูได้เลยเวลาไปก็คือเลือกกล่องที่ตัวเองอยากได้แล้วก็ซองข้างในเนี่ยคือเขาก็จะบอกอยู่แล้วคือในซองอันนี้ซองกล่อง A นะคะทุกคนนี่เขาก็จะมีอยู่ตรงนี้เขาก็จะบอกเลยว่าประเภทของซองกล่อง
อันนี้กล่อง B
A เนี่ยมีแบบนี้แบบนี้นี้นะอันนี้ของกล่อง B ก็จะมีแบบนี้นี้นะเห็นปะ ดูที่กล่องดูที่ซองได้เลยเราก็สามารถเลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะน้องๆว่าเราอยากได้ประเภทไหน นี่นะคะทุกคนเบย์ก็ได้แล้วนี่คือ Shiny โปเกมอนนะคะเห็นปะคือมีแน่นอนอะ
เฮ้ยไม่ใช่มีแม็กงั้นเอาตัวนี้
เฮ้ยอันนี้สวยอะ อันนี้ก็เป็น Amazing Rare นะคะทุกคนเห็นปะเหมือนกล่องที่แล้วที่เราได้นะคะสวย
อุ๊ยมาวิบวีด้วยน่ารัก เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้มันอยากได้เหรอ
ไหนดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันชื่อมูเกนไดนา
เอาไปเล่นดิท้าเลยใครอยากแข่งกับโบนะติดต่อมา นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็น Shiny อีกแล้วนะคะนี่ก็จะมีเพชรระยิบระยับแบบนี้ แหมโปรโมทเพลงตัวเองอันนี้เป็น Shiny V นะคะทุกคนเห็นปะจะมีความระยิบระยับ
เฮ้ย มาวิบวีแม็ก ดูเลือดดิ อันนี้เป็นแบบว่าสวยมากเลยนะทุกคน
ทุกคนอันนี้คือสุดท้ายแล้วอยู่ในมือเบสเรามาลุ้นกันแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยแสดงว่าเรายังไม่มีดวงโบสหายากมากค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าใครได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะอยากรู้เหมือนกันส่งรูปมาก็ได้อยากรู้ว่าเป็นแบบไหนสรุปนะคะเราจริงๆอ่ะกล่องเซต B อ่ะก็แตกต่างกับเซต A นะแต่ว่าตรงที่แตกต่างจะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนคือจะเป็นระดับแบบนี่เห็นปะตัวเนี้ยคือเราได้เพิ่มมานะคะคือตัวเนี้ยจะเป็น V ที่แบบเป็นฟอยล์ทั้งแผ่นคือในเซต A เมื่อกี้เราก็ได้ V ธรรมดา V ธรรมดาก็คือจะไม่ได้เป็นฟอยล์ทั้งแผ่นไม่ได้เป็นเต็มแผ่นแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ถือว่าสุดในกล่องนี้เพราะว่ากล่อง A ไม่มีโอเคนะเรามาไล่ดูทีละอันนะคะอันนี้เนี่ยก็คือเป็น Shiny เนาะซึ่งเราก็ได้ไปแล้วในกล่อง A ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น V ธรรมดาก็จะมี V Max นะคะ
แล้วก็ตัวที่เก่งที่สุดณตอนนี้
ใช่ อีกอันนึงก็คือน้องวิปนะคะน้องวิปนี่ก็คือเป็น V ธรรมดาแล้วก็ V Max ซึ่งก็สามารถแปลงร่างได้ความเก่งก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็ได้มาเหมือนกล่องที่แล้วเราก็ได้เนาะอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น V Shiny นะคะก็จะมีความระยิบระยับสวยแล้วก็จะมี Amazing Rare นะคะก็คือเหมือนกล่องที่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือ2กล่องก็จะคนละประเภทนะคะก็น้องๆหนูๆคนไหนชอบแบบไหนก็เลือกกล่องนั้นและที่สำคัญนะคะคือที่เราซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่าภาษาไทยหมดเลยไม่มีอังกฤษเลยแม้แต่คำเดียวก็ไม่มีทุกคนค่ะแล้วก็มาซื้อมาเล่นกันเยอะๆแบบเรานะคะแล้วก็ส่งข้อความหาคนที่ชอบเขาก็จะตอบกลับ ฝากไว้ด้วยนะโปเกมอนการ์ดเกมสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ให้ช่องคำสิงแฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็สนใจก็อย่าลืมนะร้านการ์ดเกมทุกสาขาทั่วไปนะคะหาซื้อได้แล้วก็ร้านหนังสือในอินก็มีนะคะไปลุ้นว่าใครจะได้แบบไหนโอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย